ต้นข้าวออกมาพ่อจะขับรถนะลูก
พนักงานขับรถคนใหม่
ไม่ยอมออกต้นข้าว ออกมาได้แล้ว
ไปแล้วนะ โอ้โหไม่ยอมเลยนะ ดูอะไร สำรวจ
<laughs> เช็คเหรอลูก เช็คบริษัทให้พ่อเหรอลูก
เช็คกิจการเหรอ
เช็คกิจการให้พ่อ
เช็คกิจการล่มอ่ะ
<laughs>
ล่มกันฝน เสียงหมา
เหรอ
เสียงหมาที่ไหน
เสียงรถไม่ใช่เหรอเสียงล้อไม่ใช่เหรอ
วะ ผมคิดว่าเสียงหมา
ต้นข้าว
อยู่ไหมน่ะ มองไม่เห็นเลยไม่อยู่ ใช้ไปจัดการบินข้างบน ไปแล้ว ถนนใหญ่มันขับไม่ถนัดแล้ว มาสองหน้า ไม่ได้หน้าตา
แม่ดูในกระจก
เห็นเนาะโอ้โห หน้าตามัน <laughs> ตลกมากเลยหน้ามัน ซูม อาภาพซูม ชูม ไป บถนัด โอ้ย มาดู ไม่ได้ตัวเล็กแล้วนะข้าวมันตัวใหญ่มากเลยนะ ไม่ได้หมาน้อยนะเนี่ยตัวใหญ่มาลักคักเลยเนี่ย
ไม่ยอมลงนะครับไม่ยอมลงมาเร็วมาเร็วมาหาแม่เร็ว มาเร็วมาเร็วเร็ว
ทิ้งตัว
<laughs>
ได้สายแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เฉยแล้วเฉยแล้วโดนทิ้งตัวเลยนะเนี่ย
โอ้โหขาก้นเกินขาห้อยลงแบบ มันลงล็อกอะแม่ ไม่อยากขยับไปไหนละ
โอ
พอ้ดีมากเลยอะ
ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้ง
เดี๋ยวลูกจะได้ไปเอาของเอาแก้วร่มให้แม่แม่ FC ไงลูก บอกแม่แม่ FC รีบเข้าไปกดสั่งใน LINE My Shop เลยนะครับ ไม่งั้นต้นข้าวจะไม่ยอมออกจากตรงนี้นะครับ
ไม่ออก
ไหนหันหน้ามาทางนี้สิ หันหน้ามาทางนี้ดิ เงา ฟ้าวเด้อครับฟ้าวสั่งมาเด้อครับ จังสันสีบออกจากมองนี้ครับไป
ไปไงแล้วน่ะ หมุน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 
เอ้ยมาแก มาแล้วครับเปลี่ยนฝั่งมาแล้วครับมานั่งเบียดแม่แล้วครับ เฮ้ยอย่างวะ